เอ๊ะ หาเดี๋ยว น้องมาตังเพศจ้า ถึง
มันเป็น เปิ้นฮ้องว่าจักจั่นงวงช้าง
งามนะปะคะ นั่นคือ อ๋อ แล้วงามแต่เลยไก่ฟ้า อ๋อ
มัน จริงมันมีเยอะนะครับ มันจะอยู่ต้นลำไย มันออกมาช่วงหน้านี่ครับ
เนี่ย เด็ด
ในห้องก็มีเสียงปะ
ได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บ แต่ไม่ได้สนใจ ทำอะไรกิน
นี่ยังครับ
ไก่ฟ้า จักจั่นงวงช้างอยู่ต้นลำไยงาม กำลังหางคันแรกนี่
อยู่นี่ นี่งามนี่
อ๋อ นี่เนาะ
งามนี่
เจ้า
เออ ตัวนี้มีอยู่นั่น เปิงอะ ตา
โทรศัพท์ปุ่นเนาะ
จักจั่นงวง
อ๋อ คณิตศาสตร์เรียนเรื่องอะไรครับ
จ้าง
มันแบบเขา
แล้วก็คือหักออกไง
ที่ว่าโควิดอะ สนใจไหม ใครเนี่ย อยากออกข่าว
เอาเขาเจ้านี่ออก
น่าบุญทำความสะอาด
ให้โอ้ย มันเลยมันหลายกันเนอะ
ถามคิวว่านี่มีใผติดหัวใจให้กะ เพื่อนติดกันอยากติดกันแกะ
โควิดเสียใส่มา
คัตเตอร์ที่ไหนมา
อีต้อยกับโมอี
โป่งก้อยเนี่ย ถ้าไปโป่งมันเป็นหลายวันแล้วอีเนี่ย
ไก่ฟ้า ไอ้สีงามอ่ะ
เป็นแบบตัวเป็นต้นเลยอ่ะ กว่าจะเจอ
เออ นี่ตัวนี้อยากโชว์ อ๋อ มันมีงวงหั้นแต่เลยอ่ะ
อุ้ย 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 ขยับ อุ้ย น่ารัก น่ารัก
เห็น
โอ้ย ทำใจแล้ว ถ่ายวิดีโอ